เถาะเลยได้แล้วได้ มาเด้อ กินแล้วได้ ทุกคน
เอา
มากินส้มตำ สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรสาวภูไทเด้อ มื้อนี้กะสิพาเดี๋ยวมาตำหมากหุ่งกับสาวบุญทวีเพิ่น อันคือแม่อันสาวพรนั่นซื้อข้าวปุ้นมา ไปเมืองแล้ว ไปเมืองแล้วซื้อข้าวปุ้นมานี่ แต่สาวพรสิมาตำหมากหุ่งกินเทงนะ นี่ข้าวปุ้นกับแม่ซื้อมาโลนึง เฮาสิมาตำเลยทุกคน เพราะว่าอันขูดยังบ่ทันแล้ว สิมาขูด คิดจะกินส้ม เมื่อวานนี้ก็กิน กินได้ทุกมื้อนะ ตำหมากหุ่งนะ คืออัน หมากหุ่งกับหมากหุ่งเอามาแต่ไฮ่ ตั้งแต่ไปเก็บผัก หมากหุ่งเหิม มันเยอะอันสุกแล้ว หมากหุ่งนี่นะ พอดีอันเฮือสาวดอนเพิ่นมา เฮือสาวบุญทวีเพิ่นมาว่าอยากกินตำหมากหุ่ง เพราะว่าแม่สะพอนไปเมือง ไปเมืองเฮือลาวอัน ซื้อข้าวปุ้นมาเฮ้อ อยู่แถวบ้านก็มีอยู่ดอกหมากอันข้าวปุ้นนะทุกคน แต่ว่ามันเป็นข้าวปุ้นแห้งนะ เฮาสิได้มาโละเอา บ่าวันนี้ก็ให้อยู่ เชื่อแล้วครก เอาครกใหญ่นี่บ่ดอน ไปเอาครกมาตำ เอาครกนี้เอาเด้อ บ้านสะพอนนะแดดสามมื้อนี้บ่ แต่ก่อนก็ฝนตก ฝนตกคู่มื้อ แต่ว่าอันนี้นะแดดแล้วทุกคน มื้ออื่นก็สิเป็นบุญช่วงเฮ้อ มาเด้อ ผู้ใดว่างกะ ผู้ใดอยู่เพออยู่อันแถวนี้กะ มาเล่นบุญช่วงเฮ้อบ้านสะพอน บุญช่วงเฮ้อบ้านเวียงไช ตำนี่เลยเด้อ เอามาคิดซุกเสื้อแล้วก็เอากินข้าวอยู่ผ้านี่ น้ำมากินข้าวอยู่ถุงยางนี่ แล้วก็ตัด คือสาวบุญทวีเพิ่นตำเผ็ด ตำมื้อนี้กะกินหลายคนอยู่ เขาท่ากินแม่ แซ่บได้ตำหมากหุ่งเหิมนี่เนาะ แบบสุกแน่ สุกแน่ มีตำแรกนั้นเลยก็ได้ เรื่องมาเอิกนี่อยู่ไปทางที่เบิ่งไปเอามะกรูดมาเคอคน เชื่อแล้วน่ะมีดเห็นบ่ อยู่อันนี้นะ มาเคอคนเห็นบ่ ต้องงวยหาเคอคนเคอคน หายอยู่บ่ เอาอีก เอาเอาเอา เอาเอาเอา ได้มาเคอคนเชื่ออีกนี่ อันนี้พี่นางสะพอนะมาอันแต่ไปหาหน่อไม้แต่เมื่อวาน หืม
ได้ก็ แกงในกาพี่
สิมาปรุงตำเริ่มอันนี้นะแล้วแล้วนะ จับนี่ ซื้อมะเขือโคน
มาเพ่ มาเพ่ ตามพุ่งใช่ไหมเปล่า
ป้ามะนาวกะ เป็นน้ำขนาดมะนาว แต่ละส้ม โซนสแก้วมากินนะมีคนอยู่นำแม่ก็เลยบีได้มาสแก้วโซนแล้วดอกสแก้วก็ เลยมีคนอยู่นำแม่เพิ่น เพราะว่าแม่เราอันบ่สบาย ญาติว่ามีคนมาจอบเบิ่งสแก้ว ใส่ปลาแดกเลย เอาปลาแดกหายใหญ่มาด้อนกับสีฟ้านะเสื้อปลาแดกหายใหญ่ เสื้อปลาแดกเหม็นปลาแดกโน่อีกคน เนี่ย ใส่ด้วย นี่เนี่ยปลาแดกเฮ็ดเองแบบมันโน่ ที่ระบบเนื้อเนี่ย เนื้อนี่นั่นโบ ถ้าตำหุ่งก้อนนั่นแหละจะแล้วนะ ขั้นตอนปลาแดะนะ
มาแล้วใช่ไหมมา แล้ววันนี้ก็
ป้าหอมโน่ขนาด นี่อ่ะพักก็มากินกับแล้ววันนี้
หอมหอมมาเพหอมใช่ไหม มากินตามพวกที่มานะเห็นมันก็จิตใจมันใช่ไหม
น้ำตาลเอาในตู้
ใช่ไหมล่ะ
ยังน้ำตาล
มาใจพวกนี้มา ลงมาตะเตงขนาด
นี่ข้าวปุ้นเฮากะสิอัน
มา
ข้าวปุ้นกะสิได้เซอร์ อยู่ถ้วยในน้ำตาลเด้อ ข้าวปุ้นกับแม่ซื้อมาโลเดียวนึง สิกินกับแน่แล้วก็สิเอ็ด เซอร์แน่ มีเห็น น้ำตาลก็อยู่ถ้วยเลย ขมนี่เด้อ ขมปลาแดกนี่เนาะ
กินกับหมูแซ่บ
ตื่มปลาแดก แบ่งตื่มตำหุ่งซะก่อน เอาลงตำหุ่ง ตำหุ่งก่อน เบิ่งซะก่อน เดี๋ยวเบิ่ง นะ เอาเสื้อเลยมาหุ่งนะ ตำแบบแซ่บๆ เลยมื้อนี้ นี่ผัก หาผักอีกกำมาเด้อนี่ นี่มีกับปูนาเสื้อ คันเสื้อกับปูนาให้สิแซ่บ สิตำเสื้ออันแบบเสื้อกระปุ้นนั่น เสื้อจับหนึ่งทุกคน ตำเสื้อมะฮุ่ง เพราะว่าเฮาสิเอ็ดกินกับกัน เอาเทาะลงไปแน่ค่ะ เทาะเอาเสื้อให้ จงให้พี่นี่จับหนึ่ง เอาเสื้อถุง
ใช่ปะ
เอาละ
สมุด นี่ตักกินนะ
ซิมก่อน
ตักเอาซิมก่อน
ขม ตื่มปลาร้า มียาโน่ไปเลย
ปิดมือ
ชิมด้วยด้สปอนชิมสามคำแล้ว เป็นเนาะ
อืม
เค็มแล้วเนาะ
แบบ ไปมองเจอแล้ว
เป็นโน่มืด ทุกคนสปอนลืมเสิร์ฟเป็นโน่เอ้ากินไปกินมามันคือบีขึ้น จับนี่ค่ะเอ้ามันคือบีกินเป็นโน่ว่ะ ลืม มันก็แซ่บเลยนะว่าจะตักไปกินแล้วลืมเป็นโน่ <laughs> แต่โหยเนาะลืมเป็นโน่ก็เป็น ปกติถ้าพ่อนตำก็จะพ่อนที่ซื้อพร้อมตำมังเพชรนะแต่ว่านี่คือโซโดนตำมังเพชร มันก็เลยลืม เจาะหูน้อยพวก แต่โหนะลืมเป็นโน่ พอละ เถาะเลยได้แล้วได้ น่าทานจังเลย มาเด้อกินแล้วนะ ทุกคน
เอา
มากินส้มตำ ไม่มีพัก มันนี่ไม่ได้พัก จากบุญทวีไปกินกับข้าว ทางนี้นะกินข้าวอิ่มแล้ว เสียดายไม่มีพัก ไม่ได้แม่สะบอนซื้อมาทำ คนทำไม ด้วย
มาเรื่องกินข้าว
ผมจะพี่ที่อ่าน
ตำหุ่งกับข้าว
มาดูในแรก แล้วนะ
พบแล้วไว้ก็รอตามกะ
ไม่อยากกินกับนี่แหละ
แล้วนะ
ว่านี่ได้พักการปุญญาเพอ
เอากระปุ้นนะครับ ทำไม
เชื่อกินข้ามพัด น้ำไหลหงเขาได้กินบ่
ปั้นคือ
เดี๋ยวซื้อเรื่องน้ำตาลนี่มันจะแม่ไม่ได้ไม่ได้พอดีที
อุ้ยมันเพิ่งกับเพราบอกคือกับมีกะเพรา
เอ้ยแม่แรก
เก่ง บอกกินมาตำหุ่งนี่บ่
ไปล้างเดี๋ยวเพิ่มขึ้นมา
เผาไอ้เลยสิ
ชุมนั่นเด แต่จักโตอันเด
อ่ะ
แซ่บ ขออนุญาตเด้อคำใหญ่ๆ ก่อนขอคำใหญ่ๆ มาเลยนะ
โอ้จิไปแข็งเลย ว่านี่คมไทย
มุ้งนี่มุ้งอีแม่ล่ะแม่พูดอีหาย มุ้งก็เอามันมุ้งแม่ลำเนาะ มุ้งก็ไม่เละเลย
มันจะเพียงพันครั้งอะไรนะ ต่ำมันนะ
คือแบบหุ่งเขาเลย ง่อย คือแบบหุ่งเขาเลย มากับหุ่งเขา ไอ้
มักค่ะ
ครูแต่ว่าเกิดที่หัวหับเฮา ไอ้หัวบาดนี้ เงินทิ้งนะคืออยากพลับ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 
จะไปพูดแล้วประกัน พูดดี
แล้วไอ้เขาเอาจะโดนปนำไปแล้วก็มันมีหับจอนะเอากูบ่าว
อยู่ไปก็แม่กูหับข้าวแม่กูหับจริง
วันนี้ถือไปชงคนมีได้ อารมณ์เรือ
ไม่ได้ก็เขาก็จะได้เงิน
ไม่ได้เพื่ออยู่ตารางเลย
เลย ทางเพอ
ถ่ายไปกินเลยนะ
จันมันผมไม่เอินมัน
ไอ้ถามบอก
มาคุ้นแต่มุ้ง
ไอ้ถามไม่ได้กินตำหุ่ง
มัน
ไอ้ถามไม่ได้กินตำปุ้น
มันได้เขาว่าหลายใหญ่ห่างนั่น
มีซ้ายมือกับมีแซ่บนะซ้ายมือมันครับ แก้วะ ที่แม่จะการไม่เยอะไปกับแกงกวางมาบ่ แม่เยอะเออมาตุกรถกะเออ มันมีเงินค่ารถ
นี่ป่ามือแม่ซื้อทั้งมะเขือแม่จะกินมะเขือ ปลาชื่อโอ้ชื่อป่า แต่กว่าเอ้ยเหรอ ผ่านกับสามนู่นนึงเลย เฮ้ยเต็มถุง
เนาะแต่อันนี้แหละ เขาหมูข้างควายเท่านั้นนะว่าไม่อยู่จ้ะ
คือเข้าเยอะเลยนะ
ปิดไปแล้วมั้ง
แล้วมันเพชร ไอ้ก้อนมันเพชร
เราก็จะปกไว้ในนี้ดอน เราก็จะปกไง
ขมไหม
คมเพิ่มอันนี้คมหน้าหรือคม
อิ่มแล้วก็ขมแล้วมัน
หรือคมหง เนี่ยอันนี้พอเดี๋ยวว่ามีแซ่บแซ่บมดที่เราเขียงไม้ค่ะ
แม่มาซื้อมาซื้อจะไม่ เยอะเนาะ
เจ้ามันมีพ่อเพิ่งโน่พี่เจ้ามันยังไม่แซ่บวัน
ทำไมน่ะ น้ำมันลายด้วยค่ะ
กับน้ำแห้งนะ
รถพัดเป็นพัดลมละผงเขาปะอันนี้ หาอันชื่อ
เพิ่มตำที่รักเขาเริ่มตำ ตาม ถ้ามีเพชรมันมีแซ่บ
หวานนี่ เพิ่นกำเอาอีกโยมันมีเพชรแล้วตามลาย
เป็นมือหัวคือดึงมือ มาก็ตามขยะก็ขยะมา
แซ่บก็เดี๋ยวแล้วแม่ เอ้าจำได้
กินพันกินสามคำมาละ
ตาโทษก็เชฟมาก เพราะอันนี้แหละอันชื่อนะนายนะอันนี้รอนะจำชื่อนะจำชื่อตา
พี่ดูแม่ เจ้าคือมีทุนแลนไหม
หาย
จำเถอะนาย ทุนแลนหมดแล้ว เพชร จบไปแล้วจ้ะ มันก็คล้องเนาะ จบไปกี่ไลน์ก็ได้ไหม
เขาเพ่
เอาเท่าไหม เพชร
ลุกมือ ก็ไปอยู่ซุ่มขายเขาครัว รถคันลืมมาแล้ว ไม่ค่อยได้เงินไปอยู่ชื่อ
แล้วก็ไปอันปักช่องหานั้นมาแล้วก็ท่ารถนั่นเลยกับเอ็นอันกูไม่หายบ่ นี่เอาก็เอาอยู่หันอยู่ขึ้นไปอยู่แต่รถก็สั่ง ขึ้นท้ายจากรถ
ปิ้งไก่นั่นน่ะ ปิ้ง50ปิ้ง 40
โยไม่มีเงินเนาะมาแคลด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 อยู่
ไม่ยื้อไปเลยไก่
ปิ้งตามเต็ก ตอนมาไทยทั้งมิตรนะ เขาปิ้งกันยุสนานเหรอ
เชื่อน้อยพันนกไข่ไข่นกท่านั่นขึ้นรถค่ะ
อืม ป้าก็มากินนะ
อันว่าไข่
ไข่นกกระทาป้าก็มากิน
บักเชอไม่แม่นั่งบักลึกนั่งแม่บักเชอ บักลึก
รถเฮาแบบมากินมะม่วง
อืม
ไป
อยู่
ปรุงออกนะกินหลาย
ปักช่องไปปักช่องนะ
ลง นี่ไม่กินข้าวเลยหมดคืนไม่ลง
ข้าวเมา
เอานึ่งเธอหันมันชุกหรือว่าจะกินด้วยเจ้าพ่อกิน
อุ่นอีโน เอาไปชุบเจ้ากินไม่ได้
กินกับตำหุ่งนั่นเลยจู
กินข้าวนี่ต่อเผ็ดอันนี้มันเป็นหวาน
นี่ไม่ใช่ขลุ่นถ้าตำหุ่งนั่นล่ะ
มันบ้าง
ลงไอ้เฟือ
น้ำเสียบ
นั่นหวานครับหวาน
อันนี้เผ็ดนี่หวาน กินเผ็ดยากกินหวาน ข้าวเมา ซื้อเอาเขาเริ่มไหม
10,000
ก็ซื้อเนาะ
กินคู่นี่กะลายตืบเต็มทุ่งแล้วเหรอ เนี่ย
10,000 กีบพอซื้ออยู่
หมวยกินยังมีเม็ดอยู่
โย่มีลายไปเจอเข้าเราหันไอ้เก๋
เช้าก็กินยังมีเม็ดอยู่สู้
เข้าแล้วไปเนี่ย
กันเบิ่งคือเข้าเราเห็นนะ
อ๋อมันก็เป็นชีเคสอ่ะ
แล้วขนม
เขาเชิญนะ เขาเงียนใบเตยพวก
มาทางน้ำกินแล้วเนี่ย
เห็นบ่เช้านี่เอ็ดกับนั้นมันนางกามึงห่อเขา
น่ากินมาตำหุ่งให้ด้วย
นี่วัดนี่
เรื่องมักที่ตำหุ่ง
คึกมัดตำหู ไม่ได้ว่าปลาต้นนะ
เล่น มันไม่มี
เฮ็ดน้ำทุ่งแต่หน้ากูไม่เห็นทึ่ง
ป่ามีลงหมดหรือมันมีสูอิ่มก็มีได้ป่าสายบึงก็ใช่กะ
แล้วใครติงลิงอยู่ใส่บุญนี่
ป่าโลโลยังมีเฮา
มีลงไปหน้าค่อยก็เดิม
ปลาย่อบางชะม้อยปลาลุปลาย่อบางชะม้อยจิบนะ ปลาเขาตึกกี่ลุงกันได้เฮ้ยปลาตอนนะปลาตึกกี่ลุงกันได้
หน้าค่อยก็ไม่ได้ปลา
ปลาจิบปลามีเฮาก็ปลาท่านลง
แล้วกูเห็นชู
ทำมา
น้ำตูปลาตูนทึ่นๆน้ำมือ เต็มอยู่คนในตึกปลานะ เฮา กายไปไม่เห็นเขาถือเขาอยู่
มันมีทื่อนะ ปลา แกงจังน้อย
อิ่มทุกคน
แม่เกออันเคอะอันเชอเข้มนะแกงว่านนี่นะ
น่ากินบ่ จะพ่อนะย่อมจะบุญทวีบุญทวีกินต่อพ่อนะพ่อแล้ว อิ่ม